สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่นะคะร้านขายอาหารสัตว์นะคะซึ่งร้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะร้านซันการเกษตรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเจ้าของร้านซันการเกษตรนี่นะคะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับเฮียซันนะครับ
ค่ะที่ตั้ง
ซัน การเกษตรที่ร้าน แล้วก็ที่ฟาร์มวัวเป็นซันบรามันแอนด์ชาโลเล่ครับ
ค่ะ ค่ะ และก็ตั้งอยู่ที่ไหนคะเฮียคะ
ตั้งอยู่อำเภอปราสาทนะครับ ออกจากอำเภอปราสาทมา3
ค่ะ
กิโล
เส้นทาง
ถ้าเกิดจาก เส้นถนนใหญ่สุรินทร์ปราสาท สุรินทร์ช่องจอมนะครับ
ค่ะ
ครับ
สุรินทร์ช่องจอมมีการเปิดร้านขายจำหน่ายเนาะเฮียเนาะ
ครับ
อะไรบ้างคะเฮียคะ
ที่นี่จะเน้นหนักเป็นสิ่งที่เราถนัดที่สุด
ค่ะ
20 กว่าปีคืออาหารวัว
อาหารวัว
อาหารวัวตัวดังๆทั่วเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็แร่ธาตุ
ค่ะแร่ธาตุ
คลีมิก
ค่ะ
แล้วก็มี ฝุ่นข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวโพดสับ
ค่ะ
แล้วก็มีเม็ดข้าวโพด
ค่ะ
ข้าวโพดเลี้ยงไก่ แล้วก็อาหารไก่
อืม ค่ะ
อาหารปลา อาหารหมู
ค่ะ
อาหารกบ
โอ้โห
อาหารไก่ไข่ อาหารเป็ดไข่ อาหารจิ้งหรีด
โอ้โห โอ้โหครบวงจร
ใช่ครับเพราะว่าพอเราทำมาเนี่ยลูกค้าตอบรับแล้วก็
ครบวงจร
ให้ความเชื่อใจเราให้เราหาผลิตภัณฑ์ตัวที่เขาใช้อยู่
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ทางร้านที่มี ความสัมพันธ์กับพวก อาหารสัตว์ทั้งหลายๆแหล่เนี่ยก็เข้ามาติดต่อ ได้จอยกัน แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ลงมาลงครับ
ค่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดินคุยกันไปด้วยเนาะเดี๋ยวมาฝั่งนี้เลยค่ะ
ดีครับ ครับ
มาทางนี้ก่อนเลยเริ่มต้นที่
ครับ มีเมล็ดพันธุ์หญ้า
เมล็ดพันธุ์หญ้าเอาเมล็ดพันธุ์หญ้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
เมล็ดพันธุ์หญ้าเมล็ดพันธุ์หญ้ามีเกือบทุกอย่างอะครับตัวดังๆ
โอ
ลูซี่
้
กินนี่ ม่วง จัมโบ้ มูลาโต้
ค่ะ
สวีท
ค่ะ มีหมดเลยเมล็ดหญ้านะคะเมล็ดพันธุ์หญ้านะคะท่านผู้ชมค่ะที่นี่มีหมดเลยต่อมาเลยค่ะ
ครับ มีหมด ครับ แล้วก็เป็นแร่ธาตุ
เป็นแร่ธาตุ
แร่ก้อน KNZ
ค่ะ KNZ
แล้วก็ล็อกกี้
นะคะ ของร็อกกี้ก็มีนะคะท่านผู้ชม
ครับมีล็อกกี้ครับ มีล็อกกี้ของอังกฤษ แล้วก็
ค่ะ
KNZ ของเนเธอร์แลนด์ตัวดังเขาครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็น คลินิก ตัวดังๆ
พรีมิก
5 ยี่ห้อของเมืองไทย เขาก็ให้เกียรติเราเป็นเอเย่นจัดจำหน่ายให้ ของโซนอีสานใต้ แล้วก็มีหลอดไฟที่นำมาโชว์ไว้
ค่ะ มีหลอดไฟไล่ยุง
หลอดไล่ยุงของไบโอบัฟ
ไล่แมลง
มีของแลมตัน
ค่ะ
มีของโกด้า
ค่ะ
แล้วก็มีชนิดของเกลือแร่ให้ดู มีแร่ล็อกกี้
ค่ะ
แดงก็จะเป็นแบบนี้ ล็อกกี้ขาวเป็นแบบนี้ ล็อกกี้ไอ
ค่ะ
KNZ ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่เป็นตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะเฮีย
ตัวอย่างให้ดูเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดที่อื่นอ่ะจะไม่ค่อยทำแต่คือร้านเราเคยตั้งใจว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยเราจะทำประมาณแบบนี้ครับ ก็จะมีโชว์ให้ดู แล้วก็
โชว์ตัวอย่างให้ดูด้วย
แร่ในไทยของตัวดังของ บอสลิกโปรวิทตัวนี้ก็ดังแล้วก็เป็นแซบไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นบอสลิกแดง
ค่ะ
แล้วก็มี KS ของโคราช
ค่ะ
KS แดง KS ขาว
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะเป็นตัวอย่างทั้งหมดเลย
แล้วก็จะมีขลุม
อามีกลุ่ม
วัวประกวดขลุมหนังอย่างดีตัวพรีเมียม
อืมค่ะ
ครับแล้วก็จะมีพวกห่วงจมู
อาห่วงจมูก
กของไอ เยอรมันเป็น 2.5 ทำไมต้อง
ค่ะ
2.5 ว่าไซส์มันพอดี ใช้ทีเดียวสำหรับตัวผู้ จนโตเลย
ค่ะ
หย่านมจนโตได้เลย
โอเค
ก็เป็นพวกสายวัดน้ำหนักแล้วก็มีแปรงขนของจีนของเยอรมัน
เออๆ ค่ะ
ครับ
โอ้มีแปรงขนด้วยมีขลุมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ
มีหมดครับมีขุมฝึกมีขุมจริงแล้วมีพวกข้าวไก่
อามีหมด ค่ะ ค่ะ อืมมีไม้
ครับ
show stick
มี show stick ด้วยแล้วก็เป็นพวก
อามี show stick ด้วย
ตัวอย่างพวกวัตถุดิบมันเส้น
อา
มีข้าวไก่มีเกลือทะเลมีมันไอเปลือกมันล้างมีข้าวโพดไก่
โอ้โฮ ค่ะ
มีหมดครับ
อ๋อนี่เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะเฮีย
มีตัวอย่างว่าของที่มีจะเป็นประมาณไหนว่าบางอย่างอยู่ในถุง
อา ค่ะแล้วลูกค้าจะไม่เห็นอันนี้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเออคือเห็นแต่ตัวอย่างปุ๊บจะรู้เลยว่าข้างในเนี้ยเป็นอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่จะไม่เห็น ใช่ครับใช่ครับครับเพราะว่าเป็นแนวทางที่เราเคยคิดไว้ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสได้ทำลักษณะนี้เราจะจัดให้มันออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วก็มีการติดป้ายราคาทุกอย่าง
เนี่ย ค่ะ อืม ค่ะให้ชัดเจนให้ลูกค้าได้เห็นราคาได้ก็
ครับ ชัดเจนแล้วก็ ลูกค้าเหมือนกับแบบเป็น farm shop ได้เดินมาเลือกอาหาร
อา
แล้วก็ได้เลือกสินค้าครับ
ค่ะโอ้โฮนะคะครบวงจร
แล้วก็ต่อไปอีกสักครั้งหนึ่งก็จะมียา
อ๋อจะมียามาด้วย
เพราะว่าเอกสารกับตัวหมอสัตวแพทย์เตรียมไว้แล้วครับอีกสักครั้งหนึ่งก็จะครบทุกอย่างครับ
อื มค่ะ ค่ะในฝั่งนี้จะเป็นในด้านของอาหาร
ครับเป็น store เป็นสต็อก
อา ค่ะมียี่ห้อของอะไรบ้างคะเฮียที่นี่จำหน่าย
ที่กองไว้ ก็จะเริ่มเป็นพวกอาหารปลาโซนนี้ก็จะเป็นลีพัฒนา
อาหารปลา อาลีพัฒนา
แล้วก็มีแบ่งให้พวกแบบเกษตรกรรายย่อยที่แบบเขา
เขาเลี้ยงไม่เยอะ
เลี้ยงไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
มีความจำเป็นเรื่องงบประมาณในการซื้อก็มีแบ่งบ้างนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ อามีแบ่งบ้าง
ก็จะเป็นอาหารปลาอาหารปลาดุกปลาตะเพียน
ค่ะ ค่ะ
อาหารกบ
อืมอาหารกบ
ครับก็ไล่มาก็จะเป็นอาหารไก่พื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อาหารเป็ดไข่
ค่ะ
อาหารไก่ไข่
อือฮึ
อาหารไก่บ้านอันนี้ไก่ไข่ของอีกแบรนด์หนึ่งของลีพัฒนา
ค่ะ เออมี
กับของเซฟฟีด
ค่ะ
ครับแล้วก็มีอาหารจิ้งหรีด
ค่ะมีอาหารจิ้งหรีดด้วย
แล้วก็ไล่มาก็จะเป็น อาหาร CK ที่เป็นอาหารหมูแบบผง
อ๋อ CK มีของอาหารหมูด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับตัวนี้ก็จะดี
อ๋อ ค่ะ
มากเป็นตัว save ต้นทุนวัตถุดิบ
ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนในการจัดการ ครับ
อืมมีทั้งขายปลีกและขายส่งใช่ไหมคะเฮีย
ครับ ใช่ครับที่นี่จะเน้นหลักๆเนี่ยคือว่าอยากให้ลูกค้ามาเยี่ยมมาเลือกเพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาแนะนำแล้วก็เข้ามาดูในนี้ได้ตลอดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
ก็จะเป็นอาหารหมู
ค่ะ
ของ CP ตัวใหม่เป็นเซฟฟีด
ค่ะ
ครับ
ของเซฟฟี
มามี3 เบอร์
อ่า
ตั้งแต่หมูเล็กหมูกลางหมูใหญ่ลูกหมู
ค่ะ
อ๋อจะเริ่มมาเป็นของลีพัฒนาเป็นอาหารหมู
ค่ะ
มีอยู่5เบอร์ ตามไซส์เลยตั้งแต่เป็นลูกหมูเล็กจนถึงหมูโตหมูกลางหมูใหญ่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
อืม ค่ะ
มีครบเลยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขยับมาก็จะเป็น CK อาหารวัวตอนนี้ตัวนี้จะดังมากในโซเชียล
เป็น CK เป็น โอ้โฮ
ครับก็จะเป็น CK 14 16 แล้วถ้าเกิดเป็นตัว
ค่ะ
top ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น CK 20
อืมคือความแตกต่างของแต่ละเปอร์เซ็นต์โปรตีน
ครับของตัวโรงงานของ CK เนี่ยเขาจะจำแนกเป็น3ระดับ
ค่ะ
ระดับแรกคือของวัวขุนตัว 14% ตัวนี้เขาจะแซวกันเล่นๆประเทศวัวขุน
ค่ะ 14% เป็นของวัว ค่ะ
ตัวนี้ราคาด้วยแล้วก็ ความชัดเจนในการเลี้ยงด้วยเพราะว่าคนเอาไปเลี้ยงจะเหลือเงินเยอะ
อืม ค่ะ
กับต้นทุนกับ จำนวนเนื้อปริมาณเนื้อที่ออกมาเขาจะ
ค่ะ
cover กันมาแล้วก็เป็นพวกแม่ท้องแม่ให้นม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเร่งนม
อ๋อเร่งนม
ตัว 20ที่จะเร่งนม
อ๋อ อ๋อจะเป็นเร่งนมสำหรับวัวที่คลอดลูกอา
ครับ ให้ลูกแล้วก็วัวที่ซูบผอมหน่อยก็จะเร่งโปรตีนสูง
ค่ะอ๋อจะ
พอ สภาพร่างกายเขาดีขึ้นก็ค่อยเราค่อยปรับลงมาแค่16 พอ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็น CP นะครับ
สต๊อกแน่ๆอันนี้เป็นของ CP
เป็น CP ทุกเบอร์ที่ มีความจำเป็นต่อวัวที่ตัวผมเองเนี่ยคัดมาโดยเฉพาะ ก็หลักๆก็จะเป็น CP 3 เบอร์แรกเนี่ย
อ่า CP
จะเป็น 21 18 16 พวกนี้เป็นอาหารเม็ด
ค่ะ อ๋อเป็นอาหารเม็ด
ชุดแรกเนี่ยจะเป็นอาหารเม็ด
ค่ะ
รหัสข้างหน้าเป็น005 00516 00518 00521 พวกนี้ในสูตรเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอุ้มท้องให้นม
อืมอืม
จะดูตามความจำเป็นของแต่ละตัวของแม่วัวแล้วก็ของที่ลูกค้าชอบด้วย
ค่ะ ค่ะ อื
เป็นเกณฑ์ส่วนหนึ่งเราแนะนำแล้วก็ลูกค้าตัดสินใจด้วย
ม ค่ะ
ครับ
ถ้าที่มีลูกค้าเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจเราก็สามารถแนะนำได้
ถามได้เรา อธิบายได้ต่อแล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งบางอย่างที่ลูกค้ามี feedback กลับมาเราก็เอามารับฟังแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็แนะนำในส่วนที่บางอย่างที่เขาไม่เข้าใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
แล้วขยับมาก็จะเป็นพวก CP ที่เป็นอาหารวัวขุน
อ๋อเป็นอาหารวัวขุนก็มี
ก็มีของ CP ก็มีนะครับแล้วก็มีอาหารแพะ
ค่ะ ค่ะ อาหารแพะ
ตัวนี้เป็นตัวดีมากของ CP เป็น 18% แพะกินน้อยมาก
อืม
กินน้อยมากแล้วก็
อืม
ถ้ามาพวกนี้พวกอุ้มท้องหรือให้นมเนี่ยเวลาคลอดออกมาเนี่ย แพะอัตรารอดจะสูงมาก
อ๋อเราไปเติมเต็มให้เขา
ตัวเด่นใช่ครับ
อ๋อแพะก็ต้องกินอาหารเขาเหมือนกันเหรอคะเฮียเพิ่งรู้
ใช่แล้วก็ส่วนถ้าเป็นอาหารผงของ CP เนี่ยจะมี2ตัวนี้ที่ค่อนข้างจะตลาดตอบรับดีมากเป็นอาหารข้นเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบบดเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามิ้วหนึ่ง มิ้วหนึ่งกับมิ้วสองเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
มันต่างกันยังไงคะเฮีย
เปอร์เซ็นต์โปรตีน
อ๋อเปอร์เซ็นต์โปรตีน
ตัวมิ้วหนึ่งตอนนี้ที่ตลาดตอบรับเนี่ยคือว่า เป็นอาหารข้นของวัวที่เป็นอาหารอยู่ในอาหารสำเร็จเนี่ยที่เป็นอาหารข้นที่โปรตีนสูงสุด
ค่ะ
22% โปรตีน
22%โอ้โฮ
ครับแล้วก็
เยอะ
feedback กลับมานี่ค่อนข้างจะดี
อืม
มากแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวตลาดปกติของเขาเลยตัวนี้เป็น 18% เขาเรียกมิ้วสอง
ค่ะ ค่ะ
คือในสลากอาหารเนี่ยจะเป็นอุ้มท้องให้นมเหมือนกัน แต่ตัวผมเองอ่ะผมดูจากลักษณะ frame score ของแม่วัวเป็นหลัก
ค่ะ
กับความจำเป็นที่เขาต้องใช้
อื
ครับ
ม เราต้องแนะนำลูกค้าใช่ไหมคะเฮีย
แล้วก็ ใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็ลูกค้าไปใช้ผลตอบรับยังไงเขาก็มาเล่าให้ฟัง
อา ค่ะ อืม
จะปรับหรือว่าจะซ้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับก็ จะได้จัดการกันต่อดำเนินการต่อ
อา เราก็จะมีคำแนะนำให้กับลูกค้า
มีเพราะว่าตัวที่ร้านเราเนี่ยเวลามาลูกค้าจะพบผมบ้างแล้วก็คุยกันเรื่องวัวอะไรเงี้ย
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็จะวิจารณ์แล้วก็จะ ให้ผลตอบรับจากการใช้อาหารวัวตัวนี้นี้มาแล้วก็คุยเรื่องพันธุกรรมวัวเรื่องการผสมเทียมเรื่องการจัดการวัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดเจอผมก็จะนั่งคุยกันหรือแบบออกมายืนกันแล้วก็ผมโอเคมาก
อื ม ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ แล้วก็ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นลูกน้ำลูกน้ำเนี่ยเป็นอาหารที่โซนอีสานใต้จะดังมาก
อาแต่ลูก ค่ะ
ลูกน้ำเนี่ยหลักๆของลูกน้ำมันจะมี3เบอร์
ค่ะ
3เบอร์คือว่า 14% เนี่ยจะเป็นถุงแดงเป็นอาหารวัวขุน
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็น 16%
ค่ะ ค่ะ
แม่พันธุ์แล้วก็เลี้ยงลูก
ค่ะ
แล้วก็ตั้งท้องเนี่ยแล้วก็ 21%
ค่ะ
แต่ของลูกน้ำของที่ร้านเนี่ยจะพิเศษเพิ่มก็ให้ที่โรงงานช่วยทำสูตรพิเศษขึ้นมาเป็นตัวถอดยูเรีย
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเพื่อว่าเผื่อแม่วัวบางตัวเงี้ย ไม่ตอบรับกับพวกอาหารที่มียูเรีย ก็จะดีขึ้นแล้วก็ทางร้านก็จะมีสูตรประหยัดคือว่าเป็นจัมโบ้
อา
เนี่ยถ้าเหมาะกับการ เอาไปใช้ในฟาร์ม
อือฮึ
เพราะเป็นขนาดถุงใหญ่เนี่ย ราคาต่อกิโลจะถูกลง
อ๋อจะถูกกว่าพวก 30 กิโล
จะถูกกว่าถุง 30 โลว่าขนาดบรรจุกับพวกเรื่องถุง
ค่ะ
มากกว่าครับ
อ๋อ
แต่ก็ ถัดออกมาก็จะเป็นไวต้า
ค่ะไวต้า
เป็นอาหารวัวตั้งต้นที่ผมเลี้ยงวัวมาเลยเป็นอาหารวัวนมอยู่แถวเขาใหญ่
อืม ค่ะ
โรงงานนี้คือรู้จักมาประมาณ20 กว่าปี ใช้มาปุ๊บก็ใช้ติดปุ๊บคนในพื้นที่ในอำเภอปราสาทแถวนี้จะกินตัวนี้ติด
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทิ้ง ก็เอามา
เป็นวัวนมเหรอคะเป็นอาหารสำหรับวัวนม
ก็อาหารสำหรับวัวนมเนี่ยคือตัวผมมาประยุกต์เอามาใช้กับ
วัว
เลี้ยงวัวทั่วไป
อ๋อกินได้ไม่มีอะไร
ครับกินได้หมดไม่มีอะไรครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถัดมาส่วนนี้จะเป็นอาหารใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นของ เครือวิสาหกิจชุมชนของครูเทพฟาร์ม
ค่ะ
ครับผมก็ลองให้ทีมงานก็ให้โอกาสเอามาลองวางจำหน่ายดู
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ ครูเทพก็มีประสบการณ์เรื่องการขุนวัววากิวในโซนโคราชมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทดลองดูว่ามีโปรตีน3ชนิด
อือฮึ
ก็เอามาลอง
ค่ะลอง
ครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารของน้องศักดิ์
ค่ะ
โรงงานในสุรินทร์มาสเตอร์มิก
ค่ะ อ๋อมาสเตอร์มิก้
ตัวนี ก็มีชื่อเสียงในโซนอีสานใต้แถวสุรินทร์บุรีรัมย์
ค่ะ
แถวนี้ก็จะแบ่งเป็น 2-3 เกต 2-3% โปรตีนแต่ที่ร้านเลือกมาคือ2เบอร์
ค่ะ
จะเป็นวัวขุนมิกน้ำตาลเบอร์1แล้วก็จะเป็น003มิกเขียวแม่พันธุ์
ค่ะ อา ค่ะ แม่พันธุ์อ๋อ
18% แล้วก็นี่ตัวล่าสุดพวกทีมงานพวกน้องๆที่ทำวัวด้วยกันบอกว่าเฮียซันลองเอามาลงหน่อย
อือฮึ
เป็นนายฮ้อย
ค่ะ
ของทีมโคโค่
ค่ะ
ก็จะมี2ตัวมี 21%
ค่ะ
แล้วก็ 16% ก็คร่าวๆว่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะอืม
บางคนก็บอกว่าจะเยอะเกินไป
เยอะเกินไป <chuckles>
แต่ว่าเราก็เคยตั้งปณิธานไว้ว่าจะทำลักษณะแบบนี้ ให้คนเขาเลือกดูลงเลือกใช้เลือกกินแล้วก็
ค่ะ อืม อือฮึ
วัวก็จะได้กินอาหารที่ดี
ค่ะ
ในราคาที่ดีเพราะว่าเรื่องการขนส่งเนี่ยเราก็เต็มที่เพราะที่บ้านก็พอมีฝูงรถบรรทุกก็จะได้ช่วยลดค่าขนส่ง กลายเป็นว่าโซนแถวนี้จะได้ใช้อาหารที่ค่อนข้างจะถูกกว่าทุกพื้นที่
อืม ค่ะ
ทั้ง ขายปลีก
ค่ะ
หรือว่าขายส่งมารับหน้าร้านหรือว่าให้ไปส่งเป็นร้านค้า
ค่ะ ค่ะ
ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์หรือว่าเป็นร้านขายของเบตเตอร์เลตแต่อยากได้อาหารวัวไปขาย
ค่ะ
หรือว่าเป็นฟาร์มขนาดกลางขนาดใหญ่อยากให้ไปส่งถ้าโซนสุรินทร์บุรีรัมย์
ค่ะ
ศรีสะเกษที่เป็นรอยต่อช่วงเนี้ย10กว่าอำเภอเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมจะพยายามทำให้ทุกที่
ค่ะ
ก็จำนวนตั้งแต่60ถุงถึง200ถุง เราก็จะส่งให้
โอ้โฮ
ครับ
มีค่าส่งมีอะไรไหมคะเฮียคะ
ถ้าเป็นจำนวนส่วนมากไม่คิดให้ครับไม่คิด
อ๋อถ้าเป็นจำนวนที่ได้
ครับเหมือนมันบริการ
อย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้ว่าร้อยเท่าไรนะ
60ถุงถึง 200ถุง
อ๋อ 60ถุงถึง200ถุงก็คือส่งฟรีโอ้โฮสุดยอด
ไม่คิดค่าส่งครับ ทำให้แต่ว่า ช่วยรบกวนว่าแจ้งออเดอร์ก่อนล่วงหน้าสักวันสองวันเพราะบางครั้งมีการจัดคิว
ค่ะ ค่ะต้องคิว
ช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนคิวมันจะค่อนข้างติดติดกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของฝุ่นข้าวโพดเนาะเฮียเนาะ
ครับมีฝุ่นข้าวโพดแล้วก็มี
เปลือกมันล้าง
เปลือกถั่วเหลืองที่ไว้เลี้ยงแพะ
อา อ๋อเปลือกถั่วเหลืองไว้เลี้ยงแพะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้าวโพดสับ
ข้าวโพดสับ
มีนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นสต็อกเป็นโกดังที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชม
ผมก็ไม่เคยไปที่อื่นเพราะว่าช่วงนี้งานจะยุ่งๆเนี่ยแต่ว่า
ใหญ่เพราะว่า ค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็น farm shop แล้วมีอาหารให้โชว์เลือกเนี้ย
อะฮะ
ผมคิดเอง
ค่ะ
ผมอยากให้รูปแบบเป็นแบบเนี้ยไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครหรือว่าไปดูที่ไหนมาคือว่าเราอยากให้เป็นแบบนี้อยากให้
ค่ะ อา
คนมาซื้ออาหารวัวแล้วเขามีความสุขได้เลือก
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ว่าเราไปที่ไหนแล้วแบบมีอยู่อย่างเดียวอะ
อ่า
หยิบให้อย่างเดียวอะไรเงี้ย
แต่ที่นี่เลือกที่จะหลากหลาย
มีสิทธิ์ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก
อืม
ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก
ค่ะ
มีสิทธิ์เลือกผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่ดีๆที่เราลองมาแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเปรียบเทียบ
อือฮึ
ทั้งคุณค่าในอาหาร
ค่ะ
ทั้งราคาที่เขาจ่ายไป
ค่ะ
มีสิทธิ์เลือก
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่อยู่ในโซนนี้นะคะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะแล้วก็แถวๆละแวกนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากสนใจอยากจะได้นะคะอาหารที่เฮียซันจำหน่ายอยู่ว่าจะเป็นอาหารกบอาหารปลาปลาดุกนะคะ จิ้งหรีดนะคะอาหารวัว
ปลานิล
ปลานิลปลาดุกมีหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเมล็ดพันธุ์พืชนะคะที่นี่นะคะครบวงจรค่ะท่านผู้ชมค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะเดี๋ยวก็จะให้เบอร์โทรนะคะเฮียซันนะคะเบอร์โทรร้าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะไว้ใต้คลิปนะท่านผู้ชมค่ะโทรมาสอบถามเฮียใจดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม60กระสอบถึง
200 ถุง
200 กระสอบ
ครับ
ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนี้นะคะ
คือว่าบางที่อ่ะเขาใช้ทีละ20-30ถุงแต่คือว่า
ค่ะ
บางฟาร์มอ่ะมีคนในละแวกเดียวกันหรือแบบคนรู้จักเงี้ยเขาก็ลงไป60ถุงเขาไม่ต้องเสียเวลามาเอา2-3รอบ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วบางครั้งไปแบ่งจำหน่ายได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
นะคะก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะแวะเวียนเข้ามาดูได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นร้านที่มีความจุดเด่น มากนะคะถ้าใครผ่านไปเส้นสุรินทร์นะคะปราสาทสุรินทร์นะคะจะเห็นร้านของเฮียซันตั้งอยู่ทางซ้ายมือนะคะท่านผู้ชมค่ะซ้ายมือก่อนเข้า สุรินทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์แล้วกันเป็นโกดังนะคะอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเขตอีสานใต้ก็ว่าได้นะคะนี่ค่ะมีทุกอย่างให้เลือกนะคะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเลือกชมมาเลือกดูแล้วก็ตัดสินใจถ้าใครยังไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรแบบไหนเฮียซันนะคะแล้วก็ลูกน้องทีมงานเนาะก็สามารถให้ service ในเรื่องการคำแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปอาหารขอบคุณนะคะเฮียค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี